ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ พี่หมอจะเปิด ดวงเรื่องการเงินให้สำหรับทุกท่านในสามวันนี้ว่าพลังงานการเงินของคุณจะเป็นเช่นไรจะเปิดให้สดๆในคลิปนี้นะคะเปิดต่อหน้าเลยจะเปิดให้ทั้งหมดห้าใบให้ไพ่เล่าเรื่องไปตามไพ่บอกนะคะพี่หมอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไพ่จะบอกอะไรนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วนี่จะเป็นพลังงานของคุณนะคะตั้งจิตอธิษฐานบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดีว่าขออนุญาตขอให้พี่หมอน้ำหวานเปิดดวงการเงินให้สำหรับท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะไพ่เป็นแรนดอมมักจะดึงดูดคนที่พลังงานตรงกับไพ่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะมาดูกันว่าภายในสามวันนี้การเงินของคุณจะเป็นเช่นไรนะพี่หมอจะเปิดไพ่ให้ทั้งหมดห้าใบใบแรกบอกว้าว stress อึดอัดนะ stress นะคะแปลว่าโดนกดดันมากๆบางคนเครียดค่าใช้จ่ายหรือสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเยอะนะคะดูเหนื่อยมากๆนะสำหรับคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้พลังงานการเงินของคุณดูแบบ กดดันมากๆอ่ะค่าใช้จ่ายภาระหนี้สินค่าเงินค่าแบงค์ค่าบ้านค่าแชร์ต่างๆนานานะคะไหนจะค่าใช้จ่ายลูกนะคะ Lover พี่หมอเห็นอย่างนี้พลังงานความรักขึ้นมาแปลว่าคนรักคนใกล้ชิดคนในครอบครัวจะให้ความช่วยเหลือคุณได้เรื่องการเงินนะพี่หมอบอกเลยนะคะแปลว่าพลังงานขึ้นแบบนี้จะมีคนช่วยนะเป็นคนในครอบครัวเป็นคนใกล้ชิดนะคะถึงจะกดดันก็จริงแต่พื้นฐานดวงของคุณก็ถือว่ายังมีคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวที่สามารถพึ่งพาอาศัยได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีอาจจะค่อยๆคุยกับแฟนอาจจะค่อยๆคุยกับคนรักนะคะถึงจะคุยกันเรื่องตัวหนี้สินการเงินอาจจะไม่ค่อยลงรอยกันนักแต่ก็ต้องค่อยๆคุยอดทนนะคะยังไงก็ถึงจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันแต่ก็เหมือนยังยังต้องช่วยเหลือกันอยู่อ่ะพี่หมอเห็นแบบนี้นะคะตอนนี้ มาดูใบที่สามกันว่าการเงินที่เหนื่อยที่เครียดเนี่ยมันจะมีแนวแนวโน้มไปทางใดบ้างนะคะใบนี้ The Sun ขึ้นความโชคดียังไงหนี้สินที่คุณกังวลใจอยู่มันขึ้นไพ่ The Sun ใบนี้ในเจ็ดสิบแปดใบมันเป็นความโชคดีที่สุดคุณจะมีเรื่องดีๆมีความโชคดีเข้ามาไม่รู้แหละมันเหมือนจะผ่านไปไม่ได้แต่มันจะผ่านไปได้ค่ะมันจะมีความโชคดีเข้ามาสำหรับคุณอย่างแน่นอนบอกเลยอุ้ยไพ่ The Sun ขึ้นมาดีมากว้าวมากอ่ะทุกคนไพ่ใบนี้เป็นความโชคดี number one เลยนะ Lover ถึงจะเริ่มต้นมาไม่ค่อยดีนะเครียดกังวลแต่มาใบนี้ก็คือคุณเครียดคุณกังวลใจจะแก้ไขปัญหาสิ่งใดอยู่พอไพ่ใบนี้มาคือจบปัดเป่าทุกอย่างไปเลยคุณเคลียร์ทุกอย่างได้เลยพอไพ่ใบนี้มาแปลว่าปัญหาที่คุณเจออยู่มันจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนเพียงแต่คุณอดทนให้กำลังใจตัวเองเยอะๆค่อยๆปรึกษาคุยกับคนรักบางเรื่องบางเรื่องอ่ะหนี้สินการเงินเก็บไว้คนเดียวมันก็เครียดไงก็ลองคุยกันคุยกันก็อย่าทะเลาะกันอย่าขัดแย้งกันปรึกษากันเป็นแนวแบบให้กำลังใจกันเป็นแนวทางกันดีกว่าอย่าขัดแย้งเนาะบางคนคุยกันปุ๊บพอเรื่องหนี้เรื่องการเงินทะเลาะกันแล้วแฟนต้องใจเย็นๆค่อยๆคุยค่อยๆปรับนะเป็นการขอกำลังใจซึ่งกันและกันนะค่ะมาดูใบที่สี่นะ เห็นไหมความสำเร็จขึ้นมาแปลว่าไม่ต้องกังวลใจนะการเงินของคุณสำเร็จแน่ภายในสามวันนี้คุณจะเคลียร์ปัญหาหนี้สินการเงินอะไรก็แล้วแต่มันจะผ่านไปได้มันจะมีเรื่องดีๆเข้ามาสำหรับคุณอย่างแน่นอนอุ๊ยไพ่ขึ้นสวยเริ่มแรกไม่สวยสเตรทขึ้นมาอดทนกดดันแต่พอหลังๆมาสวยหมดเลยไพ่นะคะแปลว่าปัญหาที่เจอจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะทุกคนมาดูสรุปกันแล้วกันอีกทีหนึ่งอาใบสุดท้ายสรุปปุ๊บว้าวการเงินการวางแผนสำเร็จไพ่สามเหรียญขึ้นรอคอยเงินได้เงินคุณเคลียร์หนี้เคลียร์สินคุณได้เคลียร์เป็นไพ่สามเหรียญการวางแผนเรื่องการเงินนะตกลงเจรจายื่นแบงค์ยื่นเรื่องรอคอยเงินอยู่สำเร็จหรือบางคนรอคอยเงินที่จะมาปลดหนี้รอคอยคอยเงินจากการทำบางสิ่งบางอย่างเป็นตัวเงินมาแล้วจะได้ปลดหนี้ด้วยคุณจะได้รับคำตอบไม่เกินสามวันสองวันนี้บางคนก็ได้ข่าวดีพรุ่งนี้และได้เคลียร์หนี้เคลียร์สินแล้วก็ทุกอย่างโล่งโปร่งสบายใจนะคะ ใครชอบพลังงานนี้พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้แล้วให้การเงินของคุณโชคดีภายในสามวันนี้นะคะก็ชอบพลังงานนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันและเดี๋ยวเจอกับพี่หมอใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ